สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าครัวคนเมืองจะทำอะไรให้ทานกันนะครับ และนั่นก็คือแพมแพมแพม
อันนี้เขาเรียกว่าสะแลนะเจ้า คือปีหนึ่งมันออกครั้งหนึ่ง
ต้นมันเหมือนต้นอะไรอะครับ
ต้นมันก็ต้นใหญ่ๆ ใบเขียวๆ
เหมือนขี้เหล็กไหม
เหมือนขี้เหล็ก จะว่าเหมือนขี้เหล็กก็ไม่เหมือนนะ ต้นมันจะใหญ่กว่าขี้เหล็กอีกนะ
อ๋อก็คือปีหนึ่งมีกินแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับ
กินแค่ครั้งเดียว
คือถึงสงกรานต์ไหมหรือว่าก่อนถึงสงกรานต์
อ๋อก่อนถึงสงกรานต์เลย เริ่มออกเริ่มออก
อ๋อ มันเรียกว่าสะแลนะครับลักษณะดอกมันเป็นอย่างนี้ยครับมันคล้าย
คล้ายๆเป็น
ๆคล้ายๆดอกขี้เหล็ก
เม็ด เป็นเม็ดเม็ด เป็นพวงเป็นเม็ดเม็ด
ใช่ครับรสชาติมันจะเป็นประมาณ
หนึบหนึบเนาะหนึบหนึบอร่อย
หนึบๆอร่อยน้ำแกงต้องออกเปรี้ยวๆหน่อยๆถูกไหมครับ
แปะแกงนี่ต้องใส่มะเขือส้มลูกเล็กๆ
อ๋อ
มันถึงอร่อยแล้วจะใส่ซี่โครงหมูก็ได้ จะใส่ปลาช่อนก็ได้นะคะ
ก็คือปีหนึ่งมีกินครั้งเดียว
มีครั้งเดียว
ต้องกินหน้านี้เท่านั้น
ถูกต้อง
เขาจะปลูกอยู่ตามบ้าน
ปลูกตามบ้าน
มันไม่ได้ขึ้นในป่าถูกไหมครับ
ไม่ได้ขึ้นในป่าต้นมันก็จะใหญ่หน่อย ถ้าอยู่นานมันต้นมันก็ใหญ่ หลายปีต้นมันก็ใหญ่
อ๋อ ถ้าคนเมืองแท้ออกเสียงว่าไงนะครับ
สะแลเจ้า
<laughs>